คืออะไรอะน้ำเส้นเล็กแบบนี้ตัดแม่กุญแจได้ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ บ้าไปแล้ว ต้องลอง มา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ใช้น้ำเส้นเล็กสามารถตัดแม่กุญแจแข็งๆเป็นเหล็กแบบนี้ได้นะ เออ ผมก็เตรียมมาแล้ว นี่ น้ำมา แล้วเราก็เจาะให้น้ำพุ่งออกมาเป็นเส้นเล็กๆจากนั้นเราก็ตัดแม่กุญแจนะครับ มาดูว่าจะทำได้จริงไหม มัน ไม่น่าจะเป็นไปได้นะความจริงแล้วฮะ ใช้น้ำเส้นเล็กสามารถตัดแม่กุญแจได้นะครับทุกคน เอาละหืมเหมือนจะตัดไม่ได้นะ ไม่เข้าเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โห มั่วแล้วหลอกกันแล้ว หรือว่า อ๋อ มันอาจจะเป็นน้ำที่มีกรดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ น้ำเปล่าอาจจะไม่ได้ ผมอาจจะเข้าใจผิดไปเอง เดี๋ยวเราขอลองแบบเปลี่ยนน้ำใหม่ น้ำเนี่ยเป็นน้ำเปล่า ในคลิปอาจจะไม่ใช่น้ำเปล่าน้ำที่แบบมีความเป็นกรดอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเตรียมมาแล้ว อา อาจจะแบบ เป็นน้ำชนิดพิเศษ มีเตรียมมาแล้ว เย็นๆด้วย โอ้โห อ่า ถ้าเราใช้น้ำชนิดนี้ ผมว่าอาจจะเป็นไปได้ ที่มันจะสามารถตัดเหล็กตัดโลหะ ตัดกรรไกร ตัดกุญแจ เออ โอ้โหมันจะพูดถูกว่ามันมันเป็นฟองอย่างนี้วะเนี่ย บูดหรือเปล่าวะเนี่ย ก็ เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา อ่า ผมว่าอันเนี้ย มีความเป็นไปได้ละ โอ้ดูสิครับมันแบบมันพองมาก ผมว่าน้ำนี้แรงแน่นอน อืมโอ้ อ่าเอาเมื่อกี้ทำแล้วนะโอ้เสียดายมันพุ่งแล้ว อ่า อืมไม่เอาดีกว่าเสียดาย โอ้ อืม โหน้ำแรงมาก อ่า โอ้ชื่นใจ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ ทำไม่ได้นะ โอ้หลอกกันได้ ผมต้องมาเสียเงินเสียเวลามาทดลองทำเนี่ย มันไม่คุ้มค่าเลยนะครับ อย่าได้หาทำไม่จริง ปลอมปลอม